เออ super mega win นะจ้านะวินาทีนี้นะจุดจุดนี้นะคะ oh my god นะคะเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะเออซื้อ free spin ก็เลิศอยู่ครั้งแรกนะคะทุกคนค่ะก็ปังเลยนะ
คลิปนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปบ่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ใดกดเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งกดออกไป เบิ่งให้มันจบคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องนำแน่เด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะอยู่กับเทพเอ่อเอ่อบัสเดย์เอาใหม่นะคะทุกคนคะอยู่กับเทพพระอาทิตย์นะคะทุกคนคะมาดูกันสิว่าซื้อ free spin เจ็ดร้อยเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะคะทุกคนคะวันนี้จะได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะทุกคนค่ะทุนก็เยอะนิดนึงค่ะเพราะว่าจะซื้อ free spin เจ็ดพันห้าร้อยก็แบบเออทุนหมื่นหนึ่งเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า มันต้องยั่ว <laughs> ครั้งแรกนะคะที่ซื้อเกม free spin เกมนี้นะคะทุกคนค่ะเพราะว่าการที่การซื้อ free spin ก็คือแบบ เขาเรียกว่าการที่แบบเราอยากได้เงินแบบเร็วๆนะคะเพราะว่าใน feature ของพวกนี้นะคะมันจะเป็นแบบ อ่าทำมาเพื่อการเข้าโบนัสหรือว่า free spin เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าแบบได้นิดๆหน่อยๆเงี้ยมันก็จะเป็นห้าบาทสิบบาทนะคะทุกคนค่ะแต่ถ้าเข้า free spin ปุ๊บมันจะเป็นการคูณหกคูณเก้าคูณสิบสองคูณสิบห้าอะไรแบบนี้นะคะทุกคนค่ะมันจะได้เยอะขึ้นนะคะทุกคนค่ะแล้วก็มาเสี่ยงกันดูนะคะทุกคนค่ะโอ้มาแล้วจ้า win win นะคะทุกคนค่ะ วายมาแล้วจ้าเออเต็มจอ หกพันเก้าร้อย มากแม่ได้กำไรมาเร็วนะจ๊ะทุกคนค่ะมาดูกันสิคะว่าต่อไปจะได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะทุกคนค่ะขอสัก สองหมื่นก็พอนะคะกำไรนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ได้มาที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะทุกคนค่ะ big win เลิศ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 จ้า เออมามาดูกันจ้าเออ mega มาแล้วจ้าในขณะนี้นะคะทุกคนค่ะเออเออเออเลิศเวอร์ได้เวอร์เออมาสิมานะคะทุกคนค่ะโอ้ซูเปอร์ก็มาเออ super mega win นะจ้านะวินาทีนี้นะจุดจุดนี้นะคะ oh my god นะคะเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะเออซื้อ free spin ก็เลิศอยู่ครั้งแรกนะคะทุกคนค่ะก็ปังเลยนะคะทุกคนค่ะแปดพันโอ้ แปดพัน รั่วรั่วเออลิ้นพันแล้วนะทุกคนค่ะมาขออีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะโอ้ยขอให้ให้สองให้สองอันมาไหมนะ อุ้ยวายอุ้ยให้ไม่เข้า ตัวเอมาลูกว้าวแต่เจแต่เอไม่มาเลยแม่ เคมาเคด้วยโอ้ยเคด้วยไม่เข้านี่คะโอ้ my god ในจ้ามาค่ะโอ้เจก็ไม่มาอะไรเนี่ยเหลือหกครั้งนะคะกับได้มาแล้วหนึ่งหมื่นบาทนี่คะโอ้โอ้โอ้สต็อปบอยสกเดสกรุยหนึ่งนะทุกคนค่ะเอ้าวายมามา หมาเตรียมเข้าค่ะหมาเตรียมเข้าค่ะวินาทีนี้โอ้ได้ทั้งหมาได้ทั้ง เค โอ วายมาแล้วค่ะขอเจข้างหน้ามงกุฎมา มวยมงกุฎไม่เข้าแม่โอ้สองหมื่นได้อยู่สองหมื่น สองพันได้แล้วสองหมื่นมาแล้วจ้า เออรถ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 ครั้งเดียวแตกเยอะมากแม่เออเอาเซ มงกุฎมาแม่มงกุฎไม่มา big win มาแล้วจ้ารถเนจ้ารถเนจ้ารถเนจ้าเออโยโย่จ้า มาค่ะซุปเปอร์หรือเปล่าตอนนี้นะคะทุกคนค่ะได้เท่าไหร่เอ่ยโอ้โห mega สีม่วงอารมณ์ <coughs> โยโย่จ้า โอ้ my god นะคะทุกคนค่ะใครอยากเล่นแบบนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะคะทางเข้าของเกมหรือว่าทางเข้าของยูนี่ก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนี่ค่ะทุกคนค่ะ เออปังปังจะเท่าไหร่เออแปดแปดเก้าหมื่นหมื่นเอ็ดจุดจุดจ้า แล้วอีกกี่ spin นะเธอเนี่ย หก spin เลิศ ปังมากค่ะมาค่ะเออ ชิวมาแล้วจ้า รถม้ามาลูกโอ้รถม้าไม่เข้าโอ้แต่ได้เจเออ ลุ้นรถม้าลุ้นรถม้ารถม้าโอ้ได้คิวเฉย แม่รถม้าไม่เข้าเลยนะฮะ เออ อุ้ยเลิศสองร้อยโอ้ยคูณสามไหมเนี่ยไม่คูณหรออ๋อมันคูณมาแล้วหรือเปล่าโอ้คูณหก โบเบนะโอ้ หมื่นแปดยัว <laughs> ไม่ใช่หมื่นแปดแปดร้อยแปดสิบฮัมเอ้ย มาค่ะ อุ้ยวายเข้าคิวแหละ หายหายมาไหมลูก หายหายมาอุ้ยได้โล่แหละโล่มาแล้ว เออหายต้องเข้าแล้ววินาทีนี้ เคมาเคมาอุ้ยมงกุฎเลย มงกุฎดอกหญ้านะคะต่ายอรไทยมาแล้วจ้า เอออุ้ย big win อีกแล้วจ้าแม่จ้าโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่ค่ะทุกคนค่ะปังมาไหวแล้วจ้าแม่จ้าบวกไปเท่าไหร่แล้วจ้าตอนนี้ทุนที่ ทุนหนึ่งหมื่นแตกมาสี่หมื่นหกแล้วนะคะทุกคนค่ะโอ้ยปังบ่ไหวโอ้ยตายแล้ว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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ซูเปอร์อีกแล้วจ้าไม่ใช่ซูเปอร์ตีนไก่นะคะทุกคนค่ะเป็น super mega win นะจ๊ะทุกคนค่ะน่าจะหมื่นหรือเปล่าเอ่ยหมื่นหรือเปล่านะหมื่นหรือเปล่าคะทุกคนค่ะมาดูกันค่ะอ้าวหมื่นเอ็ดเหมือนเดิมจ้าเลิศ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  อยากซื้อ free spin ได้สักสองร้อยเนาะแบบ bet สองร้อยซื้อ free spin สักหมื่นห้าเงี้ยอุ้ยมงกุฎเต็มนะอีกแล้วจ้าคูณสามปะมันคูณให้ได้ยังเนี่ยหืม โอ้ my god เออมามาอีกแล้วเออเลิศเลิศ ว้าว โอ้บายมา คิงมาเคมาเลิศเคมาแล้วจ้าเต็มเออสองพันสี่ยั่ว ยั่วแล้วจ้ายั่วแล้วจ้า มงกุฎไม่มาโอ้ my god super หรือเปล่านะ big win มาแล้วจ้าจะซูเปอร์หรือเปล่าตอนนี้นะคะทุกคนคะอีกสอง free spin นะคะโอ้โห my god นะคะ คือรสรสมากนะคะ เลิศมากปังมากแม่ ไม่อยากจะพูดนี่ก็เออทำไมได้น้อยจังเลยตอนนี้นะสามพันแปด อ้าว จะห้าหมื่นแล้วขอห้าหมื่นนะ มาอีกครั้งหนึ่ง ตูมเกิดเป็นโกโก้คานเออแตกมาสามหมื่นเจ็ดแปดร้อยสามสิบบาทนะคะทุกคนคะเออใครอยากเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า